สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล
Hello, everybody, and welcome to today's match.
นัดกระชับมิตรครับ นำพาท่านผู้ชมมาที่ประเทศสิงคโปร์อีกครั้งครับ มาที่สนาม National Stadium ครับหรือ
And please welcome our lads to the field.
สนามกีฬาแห่ง ชาติของประเทศสิงคโปร์ครับเป็นเกมการแข่งขันระหว่าง2ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับจะเจอกับ สาลิกาดงนิวคาสเซิล เป็นนัดที่2ของอาร์เซนอลครับที่ประเทศสิงคโปร์ครับช่วง pre-season แมตช์แรกครับเจอกับเอซีมิลานครับ
And now,
เอาชนะไปได้ 1-0 11 ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลครับมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเดวิดรายาครับแผงหลัง 4ตัวมากาเยตวิลเลียมเชบาแบ็กไซด์ลุยส์คารีขวาทิมเบอร์ครับกลาง3ตัวดีเคนไรมิเกลเมเลโนมาตินโนริกาตัวลุก3 ตัวครับบุกโยซากากลาเบียมาตินเนลีนาเป้าครับคลายฮาเวส
lining up for Arsenal, number 22, Raya. Number 2, William Saliba. Number 6, Gabriel. Number 12, Timber.
นิวคาสเซิลครับมาในระบบ 3-4-3 ผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปครับหลัง3ตัวสเวนวอตเมนครับฝั่งซ้ายเป็นแดนเบิร์นฝั่งขวาฟาเบียนแชร์กลาง2ตัวครับบูโนกิเมไลกับซานโดรโทนาลีครับฝั่งซ้ายเป็นโทนี่สวาเมนโตครับ ฝั่งขวาเป็นเจคอบเมอร์ฟี่ตัวลุก3ตัวครับซ้ายเป็นแอนโทนีกอร์ดอนขวาเป็นแฮร์รี่บานนาเป้าครับอเล็กซานเดอร์อีซัก สำหรับทั้งสองทีมนี้ครับเคยเจอกันในพรีเมียร์ลีกครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับบ้านไผ่บ้านมันนัดล่าสุดครับที่บ้านของอาร์เซนอลเอาชนะไปได้1-0มาเบิ่งเกมนี้ที่เอเชียกันบ้างครับเกมเริ่มครับเป็นอาร์เซนอลเริ่มเล่นบอลก่อนบุกจากซ้ายไปขวาชุดสีแดงขึ้นมาฝั่งขวาเลยถึงบุกโยซากาลึกเกินไปครับ แดนเบิร์นตัดไป นิคาสเซิลมาในชุดสีขาวครับบุกจากขวาไปซ้ายย้อนกลับไปที่นิกโป๊ป ยาวขึ้นมาตรงกลางดีขึ้นไล่เก็บได้มาที่มาตินโอริกาดพลิกออกไปฝั่งซ้ายถึงกลาเบียวมาตินเนลี่ยกเข้ามาที่หน้าได้โคกลูกนี้วัดแม่นครับโคกไปก่อน ยังเก็บได้เป็นของอาร์เซนอลครับกลาเบียวมาตินเนลี่ ลุยส์เคอรี่มาตินโอริกาดพลิกเข้าในเข่าขวาลูกนี้ของมาตินโอริกาด บอลผ่านหน้าประตูรุดออกนอกกรอบไปนิดเดียวครับสำหรับลูกยิงลูกนี้ของกัปตันทีมอาร์เซนอลครับมาตินโอริกาดแตะหนึ่งจังหวะและพลิกหนีบูโน่เกมาไลครับ เขาระยะยิงครับเขาคว้าข้างบอสนัทครับกดด้วยขวาลูกนี้ บอลรุดออกนอกกรอบไปนิดเดียว ลูกเล่นจากหน้าประตูของนิคาสเซิลครับเล่นสันมาตรงกลาง โตนาลิ ขึ้นมาฝั่งซ้ายถึงแองโทนีกาดอนทะลุไปที่อีซักซ้ายเติมขึ้นมาแล้วครับริวาเมนโต ตัดเข่าในมีโอกาสจะล็อกหนีทิมเบอร์โชกเข้าไปนะได้โขกของกาดอนลูกนี้เบาเกินไปครับ รายา ยังรับไม่ได้ครับ ลูกมงของกาดอนครับทิศทางดีแต่ว่าเบาเกินไป อาร์เซนอลขึ้นมาฝั่งขวากันบ้างทิมเบอร์ มิเกลเมโลออกมาถึงบุกโยซากาซากาล็อกหนีแดนเบิร์นไปได้ซากาจี้ไปที่ริมเส้นยังเข้าไปครับซากาตัดเข้าหน้าย้อนกลับมาที่มาร์ตินโอเดกาด โอเดกาดเปลี่ยนแกน คิดยาวเกินไปถึกตัดบอลไปได้ครับอเล็กซานเดอร์อีซักยกขึ้นมาฝั่งซ้ายยังติดกองหลังอาร์เซนอลครับที่เป็นวิลเลียมเชลิบาครับขึ้นมาที่ทิมเบอร์ บุกโยซากามิเกลเมโลขอเติมขึ้นไปมิเกลเมโลดวลกับแดนเบิร์นครับร่างใหญ่สู้กันกับร่างใหญ่เมริโนออกมาถึงทิมเบอร์มีพื้นที่ทิมเบอร์เลียงตัดเขาในย้อนกลับไปให้บุกโยซากาพลิกหนึ่งจังหวะกดด้วยซ้ายนี่ไปติดบล็อกของกรีเมไลครับนิโคลเซลเคลียร์ออกมาได้ จังหวะ2ลูกนี้เป็นลูกฟาวครับดีเคนไรทำฟาวใส่กาดอนเล่นเร็วเลยครับนิโคลเซลลิกันเดอร์อีซักอีซักวนหนึ่งจังหวะถึงดีเคนไรแย่งไปออกบอลพอดีครับดีเคนไร เฮฟวี่บาน ไปถึงเมอร์ฟี่พลิกหนีไปได้เจอขอบเมอร์ฟี่หลุดเข้ามาในย้อนมาที่อเล็กซานเดอร์อีซักสุดท้ายครับจิ้มได้เป็นเลวิสสเคอรี่ได้บอล ย้อนกลับมาแก้ไขปัญหาได้ดีครับสเคอรี่ วิลเลียมชาลีบา ชาลีบาออกบอลบดีติดกาดอนกาดอนจี้เข้าไปตัดไปที่อีซักกดด้วยซ้ายลูกนี้หุ้ยเรียบร้อยไปเลยครับ นิวคาสเซิลยิงประตูออกนำเพื่อแย่อาร์เซนอลครับเป็น1-0ครับจากประตูของอเล็กซานเดอร์อีซัก
The goal scorer
หนึ่งประตูในเกมนี้ครับอีซัก
after 20 minutes is
กองหน้าของนิวคาสเซิลครับซึ่งมีขาวหนาหูกับหงแดงลิเวอร์พูล
number 14, Isak.
จากการออกบอลความผิดพลาดของกองหลังอาร์เซนอลครับวิลเลียมใช้ดิบาล็อกหนึ่งจังหวะจะส่งไปให้ทิมเบอร์ครับไปตรงตัวของกาดอน ตัดบอลได้เลี่ยงจี้เข้าไป ในกรอบเขตโทษแล้วก็ส่งไปให้อีซักครับตวัดยิงเลยซ้ายตามน้ำบอลเสียบเสาสองครับชนเสาสองเหลี่ยมในเข้าประตูไป มิกาลาเบียวมักกะเยสครับพยายามจะมาบล็อกครับบล็อกว่าทันลูกนี้1-0ครับนาทีที่20เป็นนิวคาสเซิลครับออกนำไปก่อนแล้วว่ากันไหมครับอาร์เซนอล เริ่มเกมขึ้นมาที่วิลเลียมเชลิบาขึ้นมาฝั่งขวาอีกแล้วทิมเบอร์ วิลเลียมชาลิบา กลับมาที่ทิมเบอร์ บุกโยซากามีพื้นที่ดวลกันกับแดนเบิร์นครับตัวใหญ่ทำงานหนักบุกโยซากาตัดเข้าในซากาล็อก 1-2 หนีมาได้ซากาจี้ไปที่ริมเส้นชากาดวลกับแดนเบิร์นชากาเลนยูย้อนกลับมาไหมครับที่มิเกลเมเรโน ไปตรงกลางดีเคนไรดีเคนไลมามิเกลเมเรโนวนหนึ่งจังหวะแทงทะลุไปที่บุกโยซากาลุไปแล้วมีโอกาสกดด้วยซ้ายลูกนี้ติดบล็อกลูกนี้เป็นแดนเบิร์นครับเอาขามาจิ้มได้ล้มลงไปครับบุกโยซากาแต่ผู้ตัดสินครับบ่ได้ว่าหยังครับ เป็นการสกัดที่บอล เล่นยาวขึ้นมาครับนิกโป๊ปโอ้ลูกนี้ของวิลเลียมเชลิบากลางเก็บได้เป็นนิวคาสเซิล แอนโทนีกาดอนล็อกหนึ่งจังหวะติดทิมเบอร์จิมไปออกบอลบุรีครับตัดมาได้ที่โตนารีขึ้นมาที่กาดอนนี่ก็สู้ขึ้นมาข้างกาดอนเจยอนลูกนี้ถึกจิ้มไปเป็นที่ขึ้นไรครับมาซอยตัดจังหวะนี้ไปได้ อาร์เซนอลขึ้นมากันบ้างครับบุกโยซากาอีกครั้งซากาตัดเข้าใน ลึกเกินไปครับ วอตแมนครับจิ้มมาได้ออกบอลมาบุรีครับนิโคโซ เปลี่ยนฝั่งไปฝั่งซ้ายกันบ้างครับกราเบรียลมาติเนลลี่มีเติมไปเป็นดีเคนไรเข้ามาตรงกลางครับมาตินโอริกาด มิเกลเมริโน ไกลฮาเวตฝั่งขวามีโล่งๆอยู่แล้วออกมาที่บุกโยซากาอีกครั้งฮาเวตขออยู่ข้างในบุกโยซากาตัดเข้าในมีพื้นที่เข้าสองลูกนี้นี่เรียกว่าเป็นโตครับมาบอกไว้ได้เป็นโตนาลีครับมาบอกจังหวะสุดท้าย กาดอนก็ออกบอลบดี ทิมเบอร์อาร์เซนอลขึ้นมาอีกครั้งครับบุกโยซากาตัดเข้าในไปเคลียร์ไปก่อนครับบอสแมน กองกลางเป็นคลายฮาเวตเก็บได้ออกบอลบดีครับดีวาเมนโตดักบอลได้ ออกมาที่เอโทนีกาดอนมีทิมเบอร์ประกบอยู่ข้างนอกตัดเข้าในตึกประกบ3ไปบอลอดครับแอนโทนีกาดอนอาร์เซนอล3คนครับแย่งบอลไปได้ อาร์เซนอลจะขึ้นเกมฝั่งขวากันเป็นสัดส่วนใหญ่ครับกลับขึ้นไปวิลเลียมชาลิบา จูเลียนทิมเบอร์ บอลมาถึงบูกโยซากาตัดเข้าในไปอีกแล้วบูกโยซากาดวลกับแดนเบิร์นครับขายาวจิ้มไว้ได้ เป็นไปฝั่งขวากันบ้างครับกลายเป็นอาร์เซนอลเก็บบอลได้กราเบรียลมาร์ติเนลลี่กลางยังเป็นอาร์เซนอลดีเคนไรมิเกลเมริโน เข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับของครึ่งแรกบุกโยซากาตัดเข้าในที่มิเกลเมริโนจะวัดเข้าในไปขวาของไคลฮาแวตอุ้ยชนคานเกือบไปครับบรูโน่กิมอะไรเก็บมาสาดออกไปก่อนครับของโตนารีเอเล็กเคนเดอร์อิซักแตะออมดีเคนไรไรเปลี่ยนซ้ายออกมายังติดวิลเลียมเชลิบา เกือบไปครับจังหวะเมื่อกี้ของอาร์เซนอล ลูกยิงของไคลฮาแวตชนคานและก็จบเกมในครึ่งแรกไปเลยครับบ่มีการทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรก เป็นนิวคาสเซิลครับออกนำไปก่อน1-0ครับจากประตูในนาทีที่20ครับของอาเล็กซานเดอร์อิซัก
Please join me in wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary today.
พักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาชม เกมการแข่งขันในครึ่งหลังกันต่อ
Everyone, please welcome our players.
นำพาท่านผู้ชมมาที่สนาม National Stadium อีกครั้งครับสนามกีฬาแห่งชาติประเทศสิงคโปร์ครับมาชมเกมการแข่งขันในครึ่งหลังกันต่อครับฟุตบอลครับระหว่างอาร์เซนอลครับเจอกับนิวคาสเซิล จะครึ่งแรกครับเป็นนิวคาสเซิลนำ 1-0 เริ่มครึ่งหลังมานิวคาสเซิลได้เล่นบอลก่อนครับตัดเข้ามาตรงกลางออกซ้ายบอลไปถึงแองโทนีกอร์ดอนแตะหนีลิวามิโตเติมขึ้นมาครับถือดักได้ครับเป็นวิลเลียมชาลิบา บุกโยซากาอาร์เซนอลเซตขึ้นมาตรงกลางคลายฮาแวตแตะไปที่ทิมเบอร์หลุดเข้าไปข้างในแล้วครับทิมเบอร์มีแดนเบิร์นมากบทิมเบอร์มีโอกาสกดด้วยขวาของทิมเบอร์โอ้ย ก้มหน้าก้มตายิงกันไปครับยูเลียนทิมเบอร์ครับมีโอกาสหลุดเดียวขึ้นมาลากบอลจากแถวกลางสนามครับหลุดเข้ามาในแถวแถวหน้ากรอบเขตโทษ กดด้วยขวาลูกนี้ครับบอลถือเหลี่ยมไซโปครับหลุดออกนอกกรอบไปนิดเดียวครับน่าเสียดายครับอาร์เซนอล ยังบ่ได้ประตูตีเสมอขึ้นมาไหมครับของนิคาสเซิลเล่นจากหน้าประตูขึ้นมา สาดยาวขึ้นมาตรงกลางเก็บบอลได้ครับลิวาเมนโต บูโนกิบไลก็ออกซ้ายไปถึงลิวาเมนโตครับ กาดอนเข้ามาที่โตนาลี ออกไปฝั่งซ้ายที่กาดอนมีพื้นที่แองโทนีกาดอนตัดเข้าในมาได้เข้ามาที่ลิวาเมนโตหักเข้าในมาติดดิแคนไลยังไม่ได้ที่กาดอน ทิมเบอร์แย่งบอลไปได้มาที่บุกโยซากาครับมีพื้นที่มีมิเกลเมเลโนไปประคองตัดเข้าในมาที่มิเกลเมเลโนคลายฮาแวตพลิกได้ออกมาฝั่งซ้ายบอลถึงกราเบียมาติเนลลี่ มาติเนลลี่จีเข้าไปข้างในตัดเข้าในแล้วมาติเนลลี่ย้อนกลับมาที่ลิวิสเคอร์รี่เล่นเร็วได้ครับมาติเนลลี่ครั้ง เลวิสเคอร์รี่สักเคอร์รี่ทะลุไปถึงตรงกลางมิเกลเมเลโนมาที่มาตินโนริกามีโอกาสส่องในขวาลูกนี้เบาไปครับไปตรงตัวของนิกปอบ ยังรับไปได้ครับ ผู้รักษาประตูร่างโยงของนิโคลเซลสาดยาวขึ้นมาตรงหน้าครับดีคินไรโคกเก็บได้เป็นของนิโคลเซลกาดอน อีซักบกปานของดีคินไรครับแย่งบอลได้ดี ออกไปฝั่งขวายาวๆเลยครับบุกโยซากาอีกครั้งแตะขึ้นมาที่คลายฮาแวตแตะหนึ่งจังหวะกดด้วยขวาลูกนี้ของคลายฮาแวตโอ้ยเป็นประตูตีเสมอของอาร์เซนอลไปเลยครับ คลายฮาแวตครับ ยิงประตูลูกนี้สุดสวยครับเพชรไทยอาร์เซนอลครับตามตีเสมอนิวคาสเซิลเป็น1-1ครับในนาทีที่60
The goal scorer for Arsenal after 60 minutes is
บุกโยซากาครับได้แอสซิสต์ในจังหวะนี้ครับแล้วก็เป็นชิงคลายฮาแวตจบสกอร์สุดสวย
number 29, Kai Havertz.
จากวัติโนเดกาดครับพลิกบอลจากรับกลายเป็นลูกด้วนครับมาที่บุกโยซากาแต่ตัดเข้าในคลายฮาแวต แตะหนึ่งจังหวะครับหนีตัวของบอทแมนแล้วก็กดด้วยขวาครับผ่านมือของนิกสโปเสียบมุมเสาสองเข้าไป หนึ่งประตูครับของคลายฮาแวตและก็หนึ่งแอสซิสต์ของบุกโยซากาครับกลับขึ้นสู่เกมครับอาร์เซนอล ว่ากันไหมครับนิวคาสเซิล
The attendance for this match was 96,628.
เริ่มเกมกันมาที่บรูโน่เกมมันไหลออกบอลโมดีอีกแล้วดีเคนไรตัดได้ บอลไปถึงมิเกลเมเลโน ขวาบูกโยซากาเติมไปคลายฮาแวตออกไปที่บูกโยซากา นิวคาสเซิลครับตัดบอลมาได้บรูโน่ กิมาไล ออกขวามาถึงอเล็กซานเดอร์อีซักตัดหนีไปได้ชิปเข้าไปทางหน้าได้โคกของกาดอนครับกระโดดชนข้างกระโคกอีกข้างของวิลเลียมเชลิบาสกัดได้สุดท้ายเป็น รายาครับกระโดดรับไปได้ครับจังหวะนี้เกือบไปครับลูกโคกของกาดอนครับไปชนคาน เล่นยาวออกมาของอาร์เซนอลครับตัดบอลมาได้บอลถึงกราเบียลมาตินเนลลี่กาตีตัดเข้าในไปที่คลายฮาแวตพลิกหนึ่งจังหวะหาแวตถูกประกบ2ครับเป็นโตนาลีแย่งไป เฮฟวี่บานเอากลางไปที่บูโน่กิมาไลยังได้อยู่ของนิวคาสเซิล เมอร์ฟี่ออกขวามาถึงเฮฟวี่บานเฮฟวี่บานจะโยกเข้าไปตรงหน้าแถว2โขกของกาดอน จังหวะสุดท้ายครับโดนกาลาดอนแล้วก็ปล่อยออกหลังจากประตูไปครับดีเคนไร
Substitution for Arsenal, number 11,
อาร์เซนอลมีการขยับตัวผู้เล่นครับกลาเบียลมาตินเนลลี่ลงแทนทอดซา
Gabriel Martinelli. Number 49,
แล้วก็เลวิสเคลลี่ออกครับส่ง
Lewis Skelly. Number 12,
ซินเชนโก้ครับลงมาแทน
Timber.
ทิมเบอร์ออกแล้วก็ส่งเบนไวครับลงมาแทนฝั่งขวาจังหวะนี้ขึ้นมาถึงนิวคาสเซิลตัดบอลไป
Coming on the field, number 19, Trossard. Number 17, Zinchenko.
นิวคาสเซิลขยับตัวผู้เล่นด้วยกันครับเป็นโจลิงตัน
Number 4,
จังหวะนี้ขึ้นมาของดีเคนไรเข้ามาใน
White.
พื้นที่กลางสนามกดด้วยขวาลุยชนะผู้เล่นโอ้ยบอลชนะผู้เล่นของนิวคาสเซิลครับเทไทนิกโกบเสียจังหวะแล้วก็บอลลอยดงไปชนใต้ข้านครับกระดอนเข้าประตูไป
Substitutions taking place.
เป็น2-1 ครับอาร์เซนอลออกนำนิวคาสเซิลครับหลังจากตาม1 ประตูใน
The goal scorer for Arsenal after 73 minutes is
ครึ่งแรกครึ่งหลังมาครับยิง2ประตูรวดครับเป็นไห้พลิกแซงนำเป็น2-1ตัดบอลได้ตรงกลางครับจากบูโน่กิมาไลเลี่ยงขึ้นมาครับมีคลายฮาแวตทำทางด้วยพื้นที่กลางประตูครับบ่มีคนเข่าครับเลยเลือกที่จะยิงด้วยขวา
number 41,
เป็นเจ้าตัวเองครับที่ตัดบอลมาได้ มีพื้นที่ตรงกลางสนามครับจีขึ้นมา บ่มีคนเข้าครับกดด้วยขวาไปแฉลบตัวของเซเว่นบอตแมนครับ ลูกนี้ร้อยผ่านมือนิกโป๊ปครับเสียบไตข้านเข้าประตูไป เป็น2-1ครับนาทีที่73ครับอาร์เซนอลพลิกแซงนำมาแล้วนี่ก็เซอร์ว่ากันไหมขึ้นมาที่โตนารี ออกบอลมาบุรีครับชินเชนโกตัดได้มาตินโอริกาด ทอดซ่า ตัดเข้าในไปถึงคลายฮาแวตเบียดกันนี่คลายฮาแวตยังชิงจังหวะได้ความใหญ่ตัดเข้ามาได้ทอดซ่าครับหักเข้าไปบดี ตรงกลางยังเป็นอาร์เซนอลเก็บได้มิเคลเมเรโนออกขวาไปถึงบุกโยซากาอีกครั้ง ซากาดวลกันกับแดนเบิร์นซากาล็อกเข้าในหนึ่งจังหวะย้อนกลับมาที่มาตินโอเดกาดโอเดกาดหนีมาได้เข้าซ้ายโอเดกาดไปติดบล็อกของบอสแมนเมอร์ฟี่โขกเคี้ยวออกมาก่อนเก็บได้เป็นของนิโคโซครับบูโนกิเมไร เฮฟวี่บานเข้าไปที่เมอร์ฟี่ขึ้นมาที่เฮฟวี่บานทะลุไปนาอเล็กซานเดอร์อีซักหลุดกำลักดำนาไป นาไม่ได้ครับกลับคืนไปลูกนี้ติดเชนเชนโก้ครับแย่งไป เข้าสู่ช่วง 10 นาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บ อาร์เซนอลยังนำนิวคาสเซิลอยู่2-1 โกโยซากา มาตินโอเดกา โอเดกาดยาวไปลูกนี้เสียบลูกนี้สกัดได้เป็นของนิวคาสเซิลครับบรูโน่กิเมไลออกไปที่กาดอนขึ้นมาโตนาลี เปลี่ยนฝั่งมาถึงเฮวิปานตัดไปเรคาโดอิซักล็อกในติงวัดจากวัดสุดท้ายครับกราเบียลกาเยส จิ้มไม่ได้เป็นลูกโตกลับของอาร์เซนอลมาถึงเรนโดทอดซา บอลลึกเกินไปครับแลนโมทันครับทอดซาออกข้างสนามไปเป็นตัวผู้เล่นครับ เอาเจคอบเมอร์ฟี่ออกครับแล้วก็ส่งเค เลนทิปเปียครับลงมาแทนครับ
Substitution in progress.
ตามตำแหน่งส่วนอาร์เซนอลครับกราเบียลเคซุสมาแทน ไคลฮาแวต และกราเบียลมักเยสออกครับส่งริคาโดคาราฟิโอลีครับลงมาแทน
Substitution for Arsenal, number 29, Kai Havertz. Number 6,
นิโคลสันมาตรงกลางครับบรูโน่กิเมไล
Gabriel. Coming on the field,
ตัดขึ้นมาขวาสี่มือขอจะหักขึ้นไปที่ทิปเปียครับบอทันครับชินเชนโกแย่งมามาตินโอเดกาดตัดกันมาถึงทอดซาเข้าในไปที่กราเบียลเคสุดจะหมุนไปที่
number 9, Gabriel Jesus. Number 33, Calafiori.
บุกโยซากาครับถึงดักได้ แย่งบอลมาได้ขึ้นที่กันครับชาลีบาออกบอลโบดีครับอันโทนีกาดอนลุดมาแล้วมีคนเดียวกาดอนอีซักเข้ามาด้วยซ้ายของอีซักโอ้ย กดด้วยขวาครับของอีซักตามตีเสมออาร์เซนอลเป็น2-2ครับทำคนเดียว2ประตูในเกมนี้ครับอเล็กซานเดอร์อีซัก เป็นอีกครั้งครับจากการออกบอลผิดพลาดของกอง
Goal! After 89 minutes is
หลังของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเป็นวิลเลียมชาลิบาครับออกบอลบ่ดี
number 14, Isak.
และไทยลูกนี้ครับถูกทำโทษกลายเป็นประตูตีเสมอของนิวคาสเซิล พับซ้ายครั้งครับชาลิบาจะย้อนกลับไปให้เบนไว้ครับแต่โดนกาดอนดักได้จี้ขึ้นมาอเล็กซานเดอร์อิซักครับวิ่งสอดหลังมาข้างหลังอเล็กซานโด คาราฟิโอลี่ครับเป็น แตะด้วยซ้ายหนึ่งจังหวะครับแล้วกดยิงด้วยขวาบอลเสียบใต้ข้านเข้าไปหมดสิทธิ์ครับสำหรับรายาจอจอลูกนี้ ช่วงท้ายเกมครับนาทีที่89ครับ นิวคาสเซิลตามตีเสมออาร์เซนอลเป็น2-2ยังพอมีเวลาครับสำหรับทั้งสองทีม ชินเชนโก
Four added minutes has been indicated.
ตอนนี้ ทดซาทดเวลาบาดเจ็บ4นาทีอาร์เซนอลขึ้นมาฝั่งซ้ายครับชินเชนโกยกเข้าไปที่นอกประตูโขกออกมาของนิกส์โป๊ป บุโยชากายังได้บอล อาร์เซนอลมาใหม่ ดีคินไรแตะขึ้นมามิเกลเมโนจะออกไปถึงข้างนอกยังได้ที่บุกโยซากาตัดเข้ามาหลอกหนึ่งจังหวะมิเกลเมโนกดด้วยซ้ายติดเซฟของนิกโป๊ปครับเกือบไป ออกมาของนิโคเซลตัดบอลได้อีกครั้งอาร์เซนอลครับบุกโยซากามาใหม่ซากาหักคืนเข้าในมาที่มิเกลเมโนไม่กัดกดด้วยซ้ายของมิเกลเมโนติดบล็อก แล้วก็จบเกมการแข่งขันในเกมนี้ไปเลยครับอย่างสุดมั่นครับอาร์เซนอลครับ เสมอนิวคาสเซิล2-2ครับจบ90นาที เป็นนิวคาสเซิลครับได้ประตูก่อน
And now,
จากอเล็กซานเดอร์อิซักครับในครึ่งแรก
please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
เริ่มครึ่ง หลังมาเป็นอาร์เซนอลยิง2 ประตู เกมเกือบ จะจบที่2-1ครับในช่วงนาทีที่89ครับเป็นนิวคาสเซิลครับยิงประตูตีเสมอเป็น2-2